ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพี่ชื่อพี่อะไรคะ
อ่า ชื่อสำเนียงนาป้อมนะคะ ครูอ้วนค่ะ
วันนี้ครูอ้วนจะมาโชว์กิจกรรมอะไรให้พวกเราดูคะ
อ่า พอดีบ้านโพประทับช้างเนี่ยมันขึ้นต้นว่าโพเนาะ
ค่ะ
ต้นโพเนี่ยปกติมันก็เป็นต้นไม้มงคลอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า บ้านเราก็ต้นโพเยอะ แล้วก็เป็นต้นโพที่มันมีอยู่ในตำนานสำหรับบ้านเรา
ค่ะ
นะคะ ก็เลยเอาใบโพเนี่ยเอามา เอา เอามากัดสีหรือเอามาต้ม
ค่ะ
เอามาต้มแล้วก็เอา เอามาขัดใบสีเขียวออก
ค่ะ
ให้เหลือแต่เป็นเยื่อใบนะคะแล้วก็มาย้อมสี
ค่ะ อ่า วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเยื่อใบโพซึ่งเรากัดสี กัดสีแล้วก็ย้อมสีไว้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสติกเกอร์ สติกเกอร์ก็อันนี้ของครูก็จะเป็นถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ
เริ่มแรกนะคะ เราก็เลือกใบโพธิ์ที่ต้องการเลยเนาะ วันนี้เราเลือกเป็นสีม่วงนะคะ
ค่ะ
สีสันสดใส ต่อมาก็เลือกสติกเกอร์นะคะ ซึ่งเราก็เลือกเป็นถิ่นประสูติพระเจ้าเสือนะคะ
เสร็จแล้วเราก็ใช้แผ่นพลาสติกอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเรามีขายอยู่ตามท้องตลาดนะคะ
ค่ะ เราใส่เครื่องเคลือบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ นี้ออกมาแล้วนะคะ
ค่ะซึ่งเป็นขั้นตอนที่ไม่ยาก
อ่ะ ถูกต้องค่ะ ใช้เวลานิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ทำได้กัน เอ่อ ทุกเพศทุกวัยเลยเนาะ ถ้าเกิดใครสนใจต้องติดต่อยังไงดีคะครูอ้วน
ติดต่อผ่านทางโอท็อปท่องเที่ยวนวัดวิถีบ้านโพประทับช้างก็ได้หรือว่าจะติดจากเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า สาม ห้า สาม แปด หก
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากมาทำกิจกรรมแบบนี้เนาะ ก็ติดต่อครูอ้วนมาได้นะคะ วันนี้ขอบคุณครูอ้วนมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นที่ทับหนังสือ
อืม
ทำมาจากเรซิน
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้กำลัง กำลังคิด กำลังพัฒนาอยู่นะคะ